คิดว่าดังแล้วหยิ่งเหรอ ผู้หญิงไม่ใช่ ผู้ชายก็ไม่เชิง เตรียมตัวบ้างนะคะ หืม จะเยอะไปไหนเนี่ย ยังไม่จบอีกเหรอ เยอะไปแล้วนะ พรุ่งนี้เจอแน่ ไม่ต้องพรุ่งนี้อ่ะ เจอตอนนี้เลยก็ได้
เฮ้ยแม่งโคตรเหมือนเพื่อนเราห้องเราเลยว่ะหน้าก็เหมือนเนี่ยมึงดูดิดูดิคนเนี้ยเออ
หน้าไม่เหมือนอย่างเดียว ว่านิสัยเหมือนกว่าอีก
เออว่ะ
เออเออ แม่ง
เรื่องอะไรวะ
งาน แชะ
อย่างนี้ต้องแชร์ฮะ แท็กปะแท็กดีปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จัดเลยจัดเลยโอ้โห
แท็กแท็กแล้วนะ
เออเนี่ยเนี่ยรอไลค์แล้วเนี่ย
ให้มันรู้ตัว
หนึ่งสองสามปุ๊บแชร์
อันนึง
ไลค์
มัน
ไลค์
กดไลค์
ให้เร็วจังวะ
เออกูพูดเล่น สามจี กูแม่ง <laughs> ไม่ไปไหน
สามจีเร็ว
อ่ะเจอแล้ว
อืม เดี๋ยวยัง
เดี๋ยวแล้ว
โอเค
ไปแล้ว
เออแต่กูว่าถ้าเกิดแม่งมาคุยกันดีๆก็จบแล้วไม่ต้องมีทั้งกันทั้งเรื่องหรอก เออ
เออมันก็จริงนะเว้ย
แค่แค่เปลี่ยนมาคุยกันแบบเดินมาเออเอออย่างนี้อย่างนี้จบ
มาเคลียร์กันคุยกันง่ายๆกว่าไหม
เออก็อย่างเงี้ยแหละ
คุยกันดีๆเหตุผล
เออมันไร้สาระเนาะ
อืมอย่างเงี้ยแหละเพื่อนเรา
เขาแต่เพื่อนเราเหรอ
อืม กูตัวละ
วัยรุ่นไทยในปัจจุบันมักเลือกใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางหลักในการสื่อสาร เพราะเป็นช่องทางที่สะดวกและทั่วถึง แต่การสื่อสารบนความสะดวกนี้ หากไม่ระวังข้อความและคำพูดที่ใช้ อาจเกิดความเข้าใจผิด ซึ่งนำไปสู่ปัญหาที่ตามมา เรามาช่วยกันเปลี่ยนและแชร์แค่สิ่งดีๆกันเถอะครับ ขอบคุณครับ